เรื่องไม่ได้ตั้งใจจะมาเจอผี ว่ากันว่าความตายมันคือเรื่องที่น่ากลัวสำหรับคนที่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าน่ากลัวนั้น มันกลับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของชีวิต เช่นเดียวกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาได้ไปพบเจอมา เขาได้ยินข่าวว่าพี่ชายคนสนิทไปฆ่าตัวตายที่เกาะแห่งหนึ่ง เขาจึงเดินทางไปที่เกาะแห่งนั้น เพื่อต้องการจะไว้อาลัยให้กับพี่ชายคนนั้น ซึ่งตลอดการเดินทางของเขาเขาก็ยังรู้สึกเสียใจกับการตายของพี่ชายคนนี้ พร้อมคิดตลอดว่าพี่ชายไม่น่าคิดสั้นแบบนั้นเลย และถ้าหากก่อนหน้านั้นเขาได้รับรู้ปัญหาของพี่ชายคนสนิทบ้าง พี่ชายคนนี้อาจจะไม่ต้องมาตายแบบนี้ก็ได้ แต่เพราะเวลามันย้อนกลับไม่ได้ และเขาก็ไม่สามารถกลับไปช่วยเหลือพี่ชายคนนั้นได้อีกแล้ว ซึ่งสิ่งที่เขาพอทำได้ในตอนนี้ก็คือ การไปไว้อาลัยครั้งสุดท้ายต่อพี่ชายคนนั้น และพอเรือมาส่งถึงที่หมายเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ชายของเขาไปฆ่าตัวตายตรงจุดไหน แต่ที่นี่มันจะมีอนุสรณ์สถานสำหรับฆ่าตัวตายอยู่บนเกาะ เขาจึงลงจากเรือเพื่อเดินทางไปที่นั่นเพื่อวางดอกไม้ลงไป และตอนที่เขาวาง เขาก็เอามือลูบอนุสรณ์นั้น จนทำให้คนรอบข้างถึงกับหันหน้ามามองเขา พร้อมห้ามว่าเขาไม่ให้จับนะ เขาจึงรีบชักมือกลับมาด้วยความตกใจในความไม่รู้ ก่อนที่เขาจะเดินไปยังจุดอื่นต่อและหลังจากนั้นเขาก็เดินเรื่อยๆเปื่อยๆ ตากลมยามเย็นไปตามริมชายฝั่งก่อนที่จะวนกลับไปเพื่อขึ้นเรือกลับฝั่ง แต่ในตอนที่เขาเดินกลับ เขาก็เหมือนจะมองเห็นคนที่มีลักษณะคล้ายพี่ชายของเขาเดินหายไปที่ป่าใกล้ๆตรงที่เขายืนอยู่ ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาตาฝาดหรือเปล่า แต่ทำไมคนคนนั้นคล้ายพี่ชายเขาจริงๆ อีกทั้งตอนนั้นเขาก็คิดไปว่าหรือความจริงแล้วพี่ชายเขายังไม่ตาย พอคิดได้แบบนั้นเขาก็รีบวิ่งไปยังทางที่เห็นผู้ชายคนนั้น จนกระทั่งวิ่งตามไปเห็นว่าผู้ชายคนนั้นหยุดเดินอยู่กลางป่า คล้ายเหมือนจะรอเขา เขาจึงรีบวิ่งไปหา แต่พอวิ่งไปจะถึง ผู้ชายคนนั้นก็หายไปแบบไร้ร่องรอย ส่วนเขาเองก็หยุดวิ่ง เพราะเหนื่อยหอบมาก เขามองซ้ายมองขวาก่อนที่จะตะโกนเรียกชื่อของพี่ชายออกมา เพราะในตอนนั้นเขาคิดว่าพี่เขาน่าจะยังไม่ตาย แต่ให้ตะโกนยังไง ก็ไม่มีใครออกมาเจอเขาเลย จนกระทั่งเขาตัดสินใจหันหลังเดินกลับ เขาก็รู้สึกว่าข้างหลังของเขามีผู้คนมายืนอยู่มากมาย เพราะเขาได้ยินเสียงเดิน เสียงพูดคุย มันทำให้เขายืนนิ่งแบบช็อกไปชั่วขณะ เพราะก่อนหน้าที่เขาจะมายืนมาตะโกนจุดนี้ เขาไม่เห็นใครเลย ตอนนั้นเขาเริ่มขนลุก ก่อนที่จะเป่าปากเบาๆ แล้วหันกลับไป มันก็ต้องทำให้เขาอ้าปากค้างกับสิ่งที่ได้เห็น เพราะตอนนี้มีผู้คนมาปรากฏตัวเดินไปมาอยู่แถวนี้เยอะแยะมากมาย แต่ผู้คนเหล่านั้นสภาพร่างกายไม่ใช่คนที่มีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน เพราะร่างบางร่างมีเลือดเต็มตัว บางร่างหน้าซีดเผือก บางร่างเสื้อผ้าขาดมอมแมม ซึ่งสภาพแต่ละร่างก็ดูสยดสยองมาก ในตอนนั้นเขายืนขาสั่นจนฉี่แตก ก่อนที่เขาจะเหลือบไปเห็นพี่ชายของเขานั่งอยู่บนโขดหิน ในลักษณะที่มีเชือกรัดคอ ดวงตาถลนออกมาข้างหนึ่ง พี่ชายมองมาที่เขาและยิ้มให้ พร้อมกับยกมือบายบาย ซึ่งภาพอันน่าสยดสยองที่เห็นเบื้องหน้านั้น มันทำให้เขาเข่าทรุดและแหกปากร้องลั่น จนทำให้นักท่องเที่ยว และชาวบ้านวิ่งมาดูเขา พร้อมทั้งพยายามดึงเขาขึ้นมา แต่ในตอนนั้น เขาก็อยู่ในสภาพของคนที่ไร้สติและดิ้นอยู่ตลอดเวลา จนชาวบ้านต้องจับเขาไว้อยู่นาน เขาถึงกล้าลืมตามามองคนรอบข้าง แล้วก็พบว่าที่ตรงนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวอยู่เลย หลังจากนั้นสักพัก ชาวบ้านก็รีบพาเขาออกจากที่นั่น แล้วตัวเขาเองก็รีบเล่าสิ่งที่ได้พบเจอให้กับชาวบ้านฟัง ชาวบ้านจึงตัดสินใจบอกเขาว่าที่เกาะฮาคุซังจิมะนี้ เป็นเกาะที่รู้จักกันมานานแล้วว่า เป็นจุดฆ่าตัวตาย และมันมีอนุสรณ์สถานสำหรับฆ่าตัวตายบนเกาะ ใครก็ตามที่ไปสัมผัสกับอนุสรณ์จะถูกสาปให้พบแต่เรื่องไม่ดี หรืออาจเห็นวิญญาณของคนที่มาตายที่นี่ก็ได้ และหลายๆคนที่มาที่นี่และไปสัมผัสกับอนุสรณ์นั้น ล้วนแล้วแต่เจอดีทุกราย แน่นอนว่าพอได้ฟังแบบนั้น มันก็ทำให้เขาคิดว่า หรือเป็นเพราะเขาเอามือไปลูบอนุสรณ์นั้น มันเลยทำให้เขาเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น พอคุยกับชาวบ้านได้สักพัก เขาก็รีบเดินหนี และขึ้นเรือออกจากเกาะนี้ไป ในสภาพที่หวาดกลัว จนไม่กลับมาที่นี่อีกเลย